เตรียมสอบเข้าป.1 สาธิต และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ แนวข้อสอบเข้าป.1 วิชาวิทยาศาสตร์ ชุดที่ 1 สิ่งใดลอยน้ำ สิ่งใดจมน้ำ น้ำแข็งข้อใด ใส่ในแก้วน้ำแล้วจะมีระดับน้ำสูงสุด เครื่องดื่มในข้อใด มีประโยชน์กับนักเรียน อาหารในข้อใดที่ให้โปรตีน ถังขยะใบนี้ควรทิ้งขยะในข้อใด จากภาพเป็นการเจริญเติบโตของสัตว์ในข้อใด สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีใด ข้อใดใช้พลังงานไฟฟ้า สิ่งของใดทำมาจากพลาสติก ยานพาหนะใดไม่ต้องใช้น้ำมัน ข้อใดเป็นสัตว์กินเนื้อ เลือกประสาทสัมผัสที่สัมพันธ์กับภาพที่กำหนด วัสดุในข้อใด มีคุณสมบัติโปร่งใส แม่เหล็กดูดสิ่งของในข้อใดได้ สัตว์ในข้อใดออกลูกเป็นตัว ผลไม้ในข้อใดมีรสเปรี้ยว ข้อใดเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดรุ้งกินน้ำ สิ่งใดไม่มีชีวิต น้องๆเก่งทุกคนเลย ฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันในชุดต่อไปค่ะ